แล้วมาประพฤติกายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต เรา ต้องการละเอียดประณีตกว่านั้นอบรมจิตตภาวนาเหมือนกับเรากำลังปฏิบัตินี่เป็นการปฏิบัติสร้างกุศลอย่างสูง เราต้องการความสุขในทางธรรมโดยตรง เราจึงพยายามสันโดษ ในอมิตรในเครื่อง ในปัจจัยสี่เครื่องอาศัยเลี้ยงชีพ แล้วมาปฏิบัติเพื่อเอาความสุขในทางธรรม เราพยายามละ อารมณ์ภายนอก กามฉันทะ ด้วยการมาสำรวมให้สงบ จากกาม